ส่องไลฟ์สไตล์ วิคกี้ แฟนสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำแฟนคลับตกหลุมรัก เรียกได้ว่าถูกจับตามองทันทีตั้งแต่คุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่ของพระเอกชื่อดัง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาเผยภาพวิคกี้ แฟนสาวนอกวงการของลูกชายด้วยตัวเอง แถมงานนี้ยังมีข่าวลือว่าทั้งคู่จะมีแพลนจัดวิวาห์เร็วๆนี้ แต่ก็ยังไม่มีการคอนเฟิร์มใดๆจากทั้งสองคน นอกจากนี้วิคกี้แฟนเวียร์ยังมีดีกรีจบปริญญาโทจากต่างประเทศ เก่งหลายภาษา อดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตส ปัจจุบันเป็นผู้บริหารกิจการส่วนตัวในขณะที่ทางด้านเพื่อนสนิทของหนุ่มเวียร์ อย่างนัทอติรุธก็ได้ออกมาพูดถึงนิสัยวิคกี้ว่า น้องเป็นคนน่ารักนิสัยดีมาก เรียนเก่งมาก friendly เข้ากับแม่เวียร์ได้ลงตัวสุดๆ โดยล่าสุดทางโลกออนไลน์ได้มีการเผยไลฟ์สไตล์ของวิคกี้ แฟนเวียร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกสาวขาลุยเลยก็ว่าได้ เพราะเธอชื่นชอบกิจกรรม extreme และการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจ แถมยังเก่งถึงขั้น dive master คนที่มีความเชี่ยวชาญในการดำน้ำ สามารถจัดทริปดูแลนักดำน้ำ สามารถเป็นผู้นำดำน้ำได้ และสามารถสอนคอร์สบางคอร์สเองได้ เช่น การดำน้ำแบบไม่สวมอุปกรณ์ดำน้ำ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ